สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง STEEL Play Channel นะครับผมวันนี้นะครับมีข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะครับจากโครงการเราชนะนะครับมาแชร์ให้พี่ๆได้รับทราบกันนะครับผมสำหรับกลุ่มที่สมัคร ผ่านบัตรประชาชนนะครับหรือกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนั่นเองนะครับผมตอนนี้นะครับก็มีการทยอยลงทะเบียนกันไปแล้วนะครับผมแต่วันนี้นะครับผมมีข้อสังเกตให้นิดนึงนะครับผมว่าการลงทะเบียนนะครับที่ธนาคารนะครับหรือจุดบริการเคลื่อนที่นะครับหรือว่าการลงทะเบียนที่เว็บไซต์นะครับผมที่ปุ่มสีแดงนะครับสำหรับกลุ่มพิเศษนั่นเองนะครับผม มันมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมา ไขปริศนาตรงนี้ให้ทุกท่านได้รับทราบนะครับผมแล้วก็จะได้ทำการแก้ไขเตรียมตัวกันได้ทันนะครับไปรับชมจากคลิปนี้ได้เลย
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สำหรับโครงการเราชนะนะครับผมก็เปิดให้กลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับผมได้ทำการลงทะเบียนนะครับตอนนี้เนี่ยเขาก็กระจายจุดลงทะเบียนเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับมากกว่า สามพัน แห่งเลยทีเดียวนะครับผมไม่ว่าจะเป็นที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขานะครับหรือจุดบริการเคลื่อนที่ที่เขาได้จัดให้นั่นเองนะครับหรือที่ธนาคารออมสินนะครับที่ธนาคารธกสนะครับสำนักงานคลังจังหวัดนะครับสำนักงานสรรพสามิตพื้นที่สำนักงานสรรพากรพื้นที่นะครับซึ่งสามารถนะครับสมัครได้แล้วนะครับตั้งแต่วันนี้นะครับไปจนถึงวันที่ ห้า มีนาคมนี้แล้วนะครับผมรีบกันหน่อยนะครับสำหรับประชาชนนะครับผมที่ลงทะเบียนภายในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม นะครับผมแล้วก็ได้ไปคลิกลงทะเบียนนะครับที่ปุ่มลงทะเบียนกลุ่มพิเศษนะครับผมอ่ะเดี๋ยววันนี้นะครับเรามาดูข้อแตกต่างกันนะครับผมว่ามันแตกต่างกันอย่างไรนะครับแล้วเราจะรู้ผลสมัครเมื่อไหร่นะครับผมวิธีที่หนึ่งนะครับสำหรับการตรวจสอบผลการสมัครโครงการเราชนะสำหรับกลุ่มผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับก็ให้เข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม นะครับผมเสร็จแล้วก็ไปที่ปุ่มสีน้ำเงินนะครับที่เขียนคำว่าตรวจสอบสถานะผู้ได้รับสิทธิ์นะครับผมเมื่อเรากดเข้าไปแล้วนะครับผมก็ให้กรอก เลขที่บัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักนะครับผมหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักนั่นเองนะครับ แล้วก็ชื่อภาษาไทยนามสกุลภาษาไทยนะครับผมวันเดือนปีเกิดนะครับให้เรียบร้อยเสร็จแล้วก็กดปุ่มตรวจสอบสถานะแล้วเราก็จะทราบผลการลงทะเบียนทันทีนะครับว่าผ่านไม่ผ่านนะครับผมสำหรับวิธีการที่สองนะครับผม ก็คือหลังจากที่เราลงทะเบียนผ่านไปแล้ว สิบ วันนะครับผมให้โทรสอบถามผลการลงทะเบียนที่เบอร์ของธนาคารกรุงไทยนะครับเบอร์โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 สอง สอง นะครับผมสามารถโทรสอบถามไปที่ธนาคารได้โดยตรงเลยนะครับเมื่อเราได้สิทธิ์แล้วนะครับผมเราก็สามารถเริ่มใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ห้านะครับห้ามีนาคมนี้นะครับไปจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมหกสี่นี้นะครับผมไปใช้สิทธิ์ได้ที่ร้านธงฟ้านะครับที่มีเครื่อง อี ดี ซี นะครับ แล้วก็ร้านถุงเงินธงฟ้านะครับผมที่มีแอปถุงเงินนั่นเองนะครับ ร้านค้าคนละครึ่งนะครับ แล้วก็ร้านค้าเราชนะนั่นเองนะครับผม แล้วมันแตกต่างกันอย่างไรนะครับผมสำหรับการลงทะเบียนที่ธนาคารนะครับ หรือจุดบริการเคลื่อนที่ หรือการลงทะเบียนภายในเว็บไซต์เราชนะที่ปุ่มลงทะเบียนกลุ่มพิเศษนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะมาเฉลยให้ฟังนะครับ ต่างกันอย่างไรนะครับผมสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนที่ธนาคารหรือจุดบริการเคลื่อนที่นะครับ ตอนที่ไปใช้สิทธิ์ที่ร้านค้านะครับผมเจ้าของบัตรนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องไปที่ร้านค้าเองเลยนะครับ ผมสามารถให้ลูกหลานนะครับนำบัตรประชาชนนะครับ ผมไปใช้จ่ายแทนได้นะครับ ผมเมื่อไปใช้จ่ายที่ร้านค้านะครับ เราก็เพียงนำบัตรประชาชนนะครับ ของเจ้าของบัตรเนี่ยยื่นให้ร้านค้านะครับ ผมแล้วก็บอกว่าเรามาใช้สิทธิ์ในโครงการเราชนะนะครับ ผมแล้วก็บอกพินหกหลักแก่ร้านค้าไปนะครับ ร้านค้าก็จะร้านค้าก็จะทำการกดชำระค่าใช้จ่ายให้เรียบร้อยเลยนะครับผมสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราชนะ ดอท คอม นะครับ จะยังไม่มีรหัสพินหกหลักนะครับผม เมื่อไปใช้จ่ายที่ร้านค้านะครับผมเจ้าของบัตรเนี่ยจะต้องไปด้วยตนเองทุกครั้งเลยนะครับผมแล้วก็จะต้องทำการสแกนหน้าทุกครั้งนะครับที่มีการใช้จ่ายนะครับ ซึ่งจะยุ่งยากมากๆเลยนะครับผมซึ่งบัตรประชาชนของเรานะครับ รูปร่างหน้าตามันก็จะเปลี่ยนไปนะครับ บางบัตรเนี่ยก็จะชัดบ้างเบลอบ้างจืดบ้างนะครับผมเวลาเราไปสแกนบัตร เวลาเราไปสแกนหน้าที่ร้านค้าเนี่ยทุกๆ ครั้งเนี่ยรับรองว่ายุ่งยากและมีปัญหาแน่นอนนะครับ แล้วก็ผ่านยากๆมากๆเลยนะครับผมตรงนี้คนที่เคยใช้แอปพลิเคชันเป๋าตังตอนยืนยันตัวตนเนี่ยจะรู้เลยนะครับว่ายุ่งยากมากๆนะครับ กว่าจะสแกนหน้าผ่านในแต่ละครั้งนะครับผมมีวิธีการแก้ไขอยู่นะครับอ่าเดี๋ยวไปดูกันนะครับสำหรับผู้ที่สมัครผ่านเว็บไซต์ไปแล้วนะครับผมจะต้องทำอย่างไรใช่ไหมนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เมื่อตรวจสอบสิทธิ์แล้วนะครับ และผลออกมาว่าเราได้รับสิทธิ์นะครับผม ก็ให้เจ้าของบัตรนะครับนำบัตรประชาชนนะครับ ไปติดต่อที่ธนาคารกรุงไทยสาขาใกล้บ้านนะครับผม เพื่อขอเปิดรหัสพินหกหลักนั่นเองนะครับ แล้วเราก็จะสามารถใช้จ่ายผ่านบัตรประชาชนได้ตามปกติเลยนะครับผมเมื่อเราได้รหัสพินมาแล้วเนี่ยการใช้จ่ายต่างๆนะครับ มันจะง่ายดายและสะดวกมากๆเลยนะครับผมสำหรับผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนั่นเองนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับผมอย่าลืมนะครับแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆได้รับทราบด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามนะครับ กด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ส่วนพี่ๆท่านใดนะครับ มีข้อสงสัยนะครับผมหรือมีข้อแนะนำนะครับ รบกวนพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ